เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Dragon Hatch
Dragon Hatch อืม
นะฮะ
อันนี้ bet ไปที่สี่สิบบาท
โห อ่าสี่สิบบาทก่อน
เอาไปแปดสิบ
อืม
วันนี้มาน้อยๆเบาๆ บางทีเราไม่ต้องล้างผ่านมั่งก็ได้ใช่ไหม
อ่า ใช่เรา เราเราก็ต้อง
อืม
เออ ดูเพลินๆกินเพลินๆอืมเราก็เอา
อืมใช่ใช่ใช่มากดเพื่อความบันเทิง
เอา เอาสนุกเราแหละอ่า
อืม
จะสนุก คนดูมึงจะสนุกเกินไปแล้ว
ใจใจเย็นใจเย็นฉุนหาย
อ๋อ
อืม
นี่อืม สนุกพวกมึงคนเดียวอ่ะอืม
ใจเย็นใจเย็น
กูสนุกด้วยไหมอ่ะ
อย่าบอกนะว่าไปถึงนั่นเลยอ่ะ
อืม
ไปถึงฝันที่ว่าจะฝันฝ่า อืมโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
อืม อืม
โอ้โหโกรธตายเลยแวดทีละสองร้อยไม่ไป
อืม
อืม
โอ้โหมานี่ตัว
แต่เกมไม่ต้องยอมรับเนาะว่าเล่นแล้วมันไม่ค่อยเพลินเท่าไหร่ สู้ free spin ไม่ได้นะ
มันรุนกว่าเลยรู้ รู้รู้ว่าตรงนี้บางทีมันได้เงินเยอะกว่านะแต่ตรงนั้นมันไม่รู้อ่ะ
เออ เออ ใช่
กู กู กูมันกับตรงนั้นมากกว่าอืม
เออ
ไม่รู้ทำไมคนดูเป็นที่อะไรเปล่า อืมอ๋อ
ใจเย็นใจเย็น อุ้ย มีเรื่องเล่าคุณมันลบด้วย
อ๋อ ทำไมอ่ะครับ
ไหนๆก็เป็นเกมแบบนี้แล้วปล่อยให้คุณผู้ชมมาดูไป
อ่าอ่าอ่า
ได้ให้กูเล่าดีกว่าจะได้เพลิน
อ๋อ อ่า
จำได้ไหมสมัยก่อนนะ
กูต้องจำต้องจำด้วย
มีมีมี ไม่ไม่มีจำได้ไหมว่า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเรื่องของคุณวันลบตอนเด็ก
อ้าว
อ่า มีญาติที่ต่างจังหวัดไหม
เอ่อ กูเนี่ยต่างจังหวัดเลยแหละ
ไม่หมายถึงว่ามีญาติที่ต่างจังหวัด เคยไปนอนบ้านญาติไหม
อ่า เคย
อ่า คุณวันลบก็ไปนอนมาบ้านยาย
อืม
เวลาคุณก็อย่างที่ว่านะไปนอนบ้านใครแปลกที่แปลกทางอ่ะ
อืม
ก็จะนอนไม่หลับหรืออะไรมั่งไง แต่ว่าแม่แม่คุณวันลบบอกแล้วว่า สวดมนต์นะลูก กลางคืนน่ะ
อืม
สวดมนต์ แกก็ไม่ได้สวดเพราะแกไม่ได้คิดอะไรไง คุณวันลบก็เด็กอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ สิบสามสิบสี่ยังเด็กๆเลย
อืม อืม
เออ คุณวันลบก็นอนหลับ พอสักกลางดึกเลย คุณวันลบรู้สึกแน่นหน้าอก
อืม
พอแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเลย คุณวันลบทำไงก็หายใจไม่ออกเลย คุณวันลบก็เลยนึกถึงคำแม่
อืม
ว่าสวดมนต์ พอคุณวันลบสวดมนต์ปุ๊บหาย พอเอาเอามือพนมออกปุ๊บแน่นหน้าอกอีกแล้ว
อืม ใช่เลย
เออ ใช่ไหม
ใช่เลย
เออมันคุณวันลบก็คิดจะไม่รู้จะทำไงคือแบบสวดมนต์ทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลย สรุปตื่นมาโล่งเลย
อืม อ๋อ โล่ง ก็คือ โอ้ ไม่ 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 หายแล้ว
ไม่บ้านเนี่ยโล่งหมดเลย โจรขึ้นบ้าน <laughs> มือทำ
<laughs> อ๋อ ก็คือ ก็คือตอนโจรขึ้นมาเอามือเท้าเด็ก
เออ เออ เอามือ เอามือไว้ เออ เอามือเห็นดุกดิกไง เห็นดุกดิกนึกว่าตื่นเอามือกดไว้ไง ไอ้ทางนี้ก็นึกว่าผีอำที่ไหนได้โจรขึ้นบ้านอืม
โอ้
อืม เป็นไง เป็นไง
อืม กูหยุดเลย กูเพิ่มเบ็ดดีกว่า
<laughs> แอบบอกแล้วมึงชอบอืม
กู กูกูกูรอเพิ่มเบ็ดเลยพอละ
<laughs> อืมฟังตั้งนานไอ้เหี้ย
อืม
เอาไม่ชอบอ่ะดีดีดีทั้งนั้นอ่ะอืม
กูกูกูขอถามคำหนึ่งเพื่อน
เฮ้ย
อืม
อย่าบอกนะว่าเล่นเราซะแล้วอืมเล่นเราซะแล้วตัวนี้ตัวแสบเลยเนี่ย
อืม บรึ้น
โอ้โหแตกน้อยไม่ถึง
เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันมันบอกอย่าดูถูกกัน
โอ้โหเฮียกบคุณมันลบกูหายเลยอืม โอ้โหน้อยไม่ถึง เฮ้ยถึงเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะไอแดงมันเป็นนักสู้ว่ะ
เอา เอาละมึงอืม
โอ้โหแล้วเพิ่มแล้วพวกเขาจะลดเบ็ดจะเพิ่มเบ็ดด้วยเจอเรื่องคุณมันลบเข้าไป
อืมอืม เอาสิ อืม
อืม
เฮ้ยแต่มันมันได้อยู่มันได้อยู่เออ คุณอย่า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 เร่งเราอย่าใจร้อน อืม ไม่ได้ละ
เป็นต้องเป็นตัวแดง
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหไป
จบข่าว
เพิ่มเบ็ดเลยโอ้โหหงุดหงิดคุณวันลบอืม
อืม อืม ไอ้ใส่มาแปดร้อย
เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกวันนี้ผมมีสองเรื่อง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกเรื่องหนึ่งไว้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 งวดหน้าไว้งวดหน้าดีกว่า
นะ อืมเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มเปียดสองร้อยแม่งเลยโมโหไอ้วันลบ ห้าสิบพอ
เออ
อืมไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เหี้ย
เอาก็นึกว่าเจอผีที่ไหนได้โจรขึ้นบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่รู้ควรโกรธใครดีเอากูถามคนดูเลย
เออ อืม
ว่ากูกูควรโกรธเกมไหมหรือว่ากู หรือกูควรโกรธเพื่อนกูเนี่ย
อืมอื มหงุดหงิดหงุดหงิดเสียตังค์ก็พอแรงแล้วนะ
เออต้องหงุดหงิดฟังเรื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม เอา
อ๋อ โทษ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 
โอ้โหไม่เล่าแล้ว กลับบ้านดีกว่าอืม
เอา เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
โอ้คนอุตส่าห์หาอะไรมาให้ดูเพลินๆนะฟังอ่ะมันเป็นวันลบเดอะซีรีส์นะ
อืม
เออ เออผมไม่ต้องเล่าก็ได้นะเออไม่เหนื่อยผมด้วยนะแต่ว่าผมทำเพื่อใครอ่ะผมก็ทำเพื่อผู้คนไงเออนะจ๊ะ
อืม อืม
อืม
ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> เออ
ไม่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 ว่าใครไม่ว่าใครเออเออเออ
ไม่ไม่ว่าใครไม่ว่าใครคุยกันสองคนคุยกันสองคนอืม
เออ เราเราไม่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 ว่าใครไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พูดถึงใครโอเคเออ
ไม่ว่าใคร ไม่ไม่ อืม
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
อืมลำพังทุกวันนี้ก็เสียงพอแรงอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยมึงเอาเสียงทุกทางไม่ได้นะ
<laughs> เออใช้ชีวิตอยู่บนเส้นได้อืม
เออ
เฮ้ย
อืม
ไม่เอาหน่อยเหรอ
พอพอดีวันนั้นเอ่อพ่อบอกว่าต้องใช้ชีวิตอย่างท้าทายนะ
อืมเออ
เออก็เลยเนี่ยท้าทายไหมล่ะมึง
ท้าทายเลยอืมล่าสุดมาจะท้าพ่อมึงต่อยด้วยอืมท้าทายไง
อืม อ้าวอ้าว จะเล่นครอบครัวกูอีกแล้ว
พ่อพ่อสวัสดีครับ <laughs> อืม
อืม ไอ้นี่ ไม่ว่างไม่ได้เลยล่ะอืม
อืมไม่ว่างเว้นประดาตายอืม
อืม
มาเอาหน่อยสิครับมาแตกเรื่อยๆหน่อยเร็วมาถึงตัวสองตัวสามหน่อยเร็วโอ้ไม่เห็นนานแล้วนะตั้งแต่เพิ่มเบ็ดเนี่ยโอ้หนีคุณวันลบมาโดนที่อะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมาอยู่เอาแล้ววะ
เฮ้ย อย่ามาดูถูกกันนะโว้ย
โอ้โหขนาดตัววายสองตัวท่านผู้ชม โอ้ อืม
อยากจะร้องไห้ อยากจะร้อง
ไปอย่าร้องเพลงอืมอยากหยุดวัน
เอ้ย
โอ้ยแม่งง้างมาแต่ไกลเลย
ร้องไม่ได้มึงก็ห้ามร้อง
เอาหน่อยเร็ว เออ ดีเออยับหน่อยยับหน่อยเอาประกันเร็ว
ไม่ใช่นั่นมวย
โอ้ยน้ำเงินสามหนึ่งในเกมเนี้ย โอ้ยแม่งเอ้ยเซียนลุมพินีวันมาเอง
มาจากสวนลุมแน่
เคยไหมเคยเคยเคยเล่นมวยไหม
ไม่เคยอืม
เคยโดนแต่นักมวยเล่น
เคยโดนนักมวยเล่น ก็บอกว่าอย่าไปเยี่ยวหน้าค่ายเขา
กลมๆเก็บกระจับอยู่โดนซะ
ไงล่ะ
พวกก็เอาไปฟัดในในค่าย
อารมณ์ประมาณเหมือนหมารถไวเลอร์
เหมือนพิทบูอ่ะ
เออเหมือนเวลาเออเหมือนหลุดมาจากหน้าบ้านนะแล้วงับมึงแล้วลากเข้าบ้านมันอ่ะอืมอุ้ย สะบัดไม่หลุดนะมึง โอ้แม่งขี้คอเลย อืม ไม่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 เปิดโอกาสให้กูได้เอ่ยคำว่าขอโทษแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เปิดโอกาสให้กูได้ตังค์ด้วยโอเค ไม่เอาละตอนนี้ไม่ดีละ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ไม่ต้องดูเฮ้ยโทษขอโทษ สำหรับใครที่ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มึงเชื่อเรื่องไอ้คนวันลบปะเรื่องจริงนะ
ไม่เชื่อ